ไม่รักทำให้ใจมันรักทำอย่างไรก็ไม่รู้จะแกล้งทำเป็นรักจะอย่างไรก็ยังรู้อยู่ว่าฝืนใจ อืม
ไม่อร่อย เพราะว่ามันไม่อร่อย รู้ว่าเราทำไม่อร่อย แต่ว่าถ้าตาภูมิทำ
ให้รักนำทางไป
จะอร่อยกว่านี้หรือเปล่านะ
ตามหัวใจ เชื่อในรักแค่สักครั้งสองคนเคียงข้าง ไม่หลงทาง เมื่อเดินตามความรักในใจเรา วันที่เราไขว่คว้ารักถึงไกลสุดขอบฟ้า ยามที่เรามองหามองเท่าไรก็ไม่เห็น เคยนั่งรอความรักได้แต่เงาเฝ้าคอยเช้าเย็นไม่เห็นใคร วันที่เราหยุดพักรักก็เดินเข้ามาหา ยามที่เราหลับตามันก็ยังจะมองเห็น มองเห็นเธอเสมอมีแต่เธอที่ยังชัดเจนอยู่เรื่อยไป
นะปุ๊บปั๊บนะท่าทางจะมีใครบ่นถึงเรานะ ไม่รู้ว่าคุณเจนเขา จะบ่นคิดถึงเราบ้างเปล่านะ
ไม่อยากรับรู้ไม่ใส่ใจ อยากจะไม่รักเธอ แต่ใจมันรู้ดีเสมอ มีแต่เธอเท่านั้น
วันนี้เราไปทานที่ไหนกันดีอ่ะ
แล้วเธอจะไปทานที่ไหนล่ะ
อืม ก็ว่าจะไปร้านข้าวมันไก่ร้านเดิมอ่ะ จะพาพวกฝ่ายศิลป์เอาไปเลี้ยงด้วย
งั้นเธอไปก่อนแล้วละกันเดี๋ยวเจนตามไป
เดี๋ยวครับคุณเจนแป๊บนึง
มีอะไรคะคุณสะทนเจนจะออกไปทานข้าวกลางวันค่ะ
ขอโทษที่รบกวนนะครับแต่ผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ
เรื่องงานหรือเปล่าคะ
เรื่องส่วนตัวครับเชิญเลยครับ
คุณแน่ใจนะคะว่าจะคุยกับเจนไม่ใช่คุยกับพิงค์
โถเจน นั่นน่ะเรื่องนี้ที่ผมอยากจะคุยกับคุณ ผมไม่ได้คิดอะไรกับพิงค์เขาเลยจริงๆนะครับ
เหรอคะ งั้นที่ไปทานอาหารทะเลกันก็ไปทานอย่างนั้นๆใช่ไหมคะ
ที่ผมทำไปนะครับเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากคุณนะครับ
อะไรนะคะ
ผมทำไปเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากคุณเจน ผมอยากจะให้คุณมองผมบ้าง ที่ผมต้องฝืนใจมาเล่นละครของคุณพิงค์ ผมทำไปเพราะผมรักคุณเจน
เหรอคะ
ครับ ผมมันบ้าไปเองนะครับ ที่ผมทำไปนะครับผมคิดว่าคุณเจนจะสนใจผมบ้าง แต่พอเมื่อวาน ตอนที่คุณตราภูมิมาผมได้เห็นความสนิทของเขากับครอบครัวของคุณเจน มันทำให้ผมรู้ว่าการที่ผมทำไป ยิ่งทำให้ผมห่างไกลจากคุณเจนไปอีก ผมอยากจะให้คุณละสายตาออกจากคุณตราภูมิ มามองผมบ้าง
เจนประทับใจในความจริงใจของคุณค่ะ
ที่ไหนวะแก
หมงคาราโอเกะไง
หรอเออนี่
อะไร
เล่าเป็นตุเป็นตะเห็นด้วยตาเองหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เห็นด้วยตาก็เหมือนเห็นด้วยตาแหละแกนี่นี่นี่คุณดนัยอะฝ่ายบุคคลไงแกเป็นคนมาเล่าให้ฟัง
ทำไม อาจจะจำผิด
บ้าไอ้ผู้แกลองไตร่ตรองเลยนะเว้ยคุณตราภูมิแกหล่อขนาดไหนใช่ไหมแล้วในร้านมีทั้งคุณเจมีทั้งคุณกองทัพแล้วก็อยู่ออฟฟิศเดียวกันมาตั้งหลายปีบ้าจะจำผิดได้ยังไงไปไปไม่ได้
ก็น่า ไม่ไม่ไม่ แต่แกคิดดูดิแบบมันไม่อยากจะเชื่อว่ะว่าอย่างคุณตราภูมิจะทิ้งคุณเจน
โอ้เอ้ยแกมันก็เป็นไปได้เพราะเขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยทะเลาะกันแบบรุนแรงมากเว้ย
เหรอ
โอ้
ยังไงวะ
คือ คุณตราภูมิเนี่ยนะคะ
เออเออเออ
แกก็จะเดินออกจากร้านท่าเดียวทั้งร้านเนี่ยนะเงียบกริบ
เออ เหรอ
คุณยายคุณเจนปล่อยโฮ
โถ
อ๋อคุณกองทัพก็แบบว่ามาห้ามยายาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คุณตราภูมิไม่ฟังจะออกจะออกท่าเดียว
เออเออเออ โถ
ในที่สุดคุณเจนทนไม่ได้
ทำไงทำไง
ถลาเข้ามากอดคุณตราภูมิไว้แกโอ๊ย
ขนาดนั้นเหรอ
โอ้
อะไรวะคนออกเต้นเต็มร้าน
เอ้าทำไมล่ะ
กอดท่าไหนเขาเล่าละเอียดไหมวะ
ฉันรอคำถามนี้ของแกมานานแล้วแกยืนอยู่ตรงนั้นเลย
เออเออ
เอาแล้วนะ
เออเออ อีบ้า
ตราภูมิคะอย่าทิ้งเจนไปเลยนะคะ อย่างนี้แก มีอารมณ์แบบนี้
จริงอ่ะ น่าเกลียดว่ะแกลองนึกคุณเจนนี่นะตอนอยู่ที่ออฟฟิศโอ้โหเป็นสาวมั่นยิ่งกว่าอุ้ยแต่ถ้างอนผู้ชายอะทุเรศอะเหมือนพวกอะไรอะพวกนางเอกยี่เกแบบ
บ้า
ดาว
ไม่ใช่ไอ้พวกแกต้องเข้าใจว่าถึงจะมั่นยังไงแต่ว่าคุณเจนแกก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เออ
เออมันก็ต้องมีบ้างแหละเออ
ก็มีนะ ไม่ไม่แกแกว่าไม่อย่างอย่างคุณตราภูมิอะเป็นผู้ชายหน้าตาดีสุภาพอ่อนโยนน่าใจดำ
เฮ้ยแกอย่าไปว่าเขาแบบนั้นดิวะผู้มันไม่ยุติธรรมนะเว้ยเขาอาจจะมีเรื่องอะไรเองก็ได้แกจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมสองคนอะ
ทำไม เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หรือจะเป็นเรื่องที่อาหารทะเลของคุณเจนไม่อร่อยวะ
นี่แกอะไรจะว่าที่คุณพิงว่าใช่ไหม
เออ
จืดชืด บ่มีไก่ เป็นไม้กระดานได้เหรอ แกจำเก่งว่ะใช่ไหมใช่ไหม
เออ แกแหละ เมื่อกี้ก็กะดูว่าแกจะชื่อบอกมีไกด์ไร้น้ำยาไม้กระดานอะไร
ฉันจำได้ฉันจำได้แต่แกอย่างเรามีหรือที่จะจำไม่ได้
เออเออนี่ออกไปหาอาหารทะเลกินให้มันอาบล่างไว้ก่อนดีไหม
เออดี ไม้กระดาน ทำหัวแล้วแก
นี่คุณสะทนมีปืนไหมคะ
ไม่มีครับ อย่าไปทำอะไรเขาเลย เขาไม่รู้ว่าคุณมายืนอยู่ตรงนี้
เจนไม่ได้โกรธที่เขานินทาแต่เขาเอาเรื่องไม่จริงมาพูด คุณสะทนไม่ได้เชื่อเขาใช่ไหมคะ
บอกตามตรงนะครับผมก็แปลกใจว่าทำไมเมื่อกี้นี้ คุณเจนยอมรับน้ำใจจากผมเร็วนัก
แต่เมื่อกี้นี้เจน
ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ผมคิดว่าคุณเจนเห็นความสำคัญของผมจริงๆแต่มาตอนนี้ผมได้รู้ความจริงแล้ว คุณถูกคุณตระภูมิทิ้งมานั่นเอง
ใครบอกคุณ นี่คุณเข้าใจผิด คุณต้องเข้าใจเจนนะว่า คุณเข้าใจผิด
คุณเจนครับผมมีเรื่องอะไรจะขอร้อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ควรจะมาพูดกับผมตามลำพังนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ ผมไม่อยากจะให้ใครมองผมเป็นพวกรับช่วงต่อ
ของเหลือเดน
อะไรนะ
ไอ้คำว่ารับช่วงอะนะเขาพูดแบบให้เกียรติเธอแล้ว ถ้าจะพูดกันชัดๆนะคุณสะทนอะเขาเห็นเธอเป็นของเหลือเดน
อะไรนี่แค่เขารู้ว่าฉันถูกตะภูมิทิ้งแค่นั้นเองอะนะ
อันนี้นะครับก็อธิบายได้โดยสัญชาตญาณตัวผู้เหมือนกัน
เอาอีกแล้ว
ก็ฟังก่อนดิ ในเมื่อคุณสะทนเขามีความสุขแล้วก็ภูมิใจกับชัยชนะที่เขาได้มาโดยการแข่งแย่งเนี่ยนะเหมือนเขาแย่งเธอมาจากตาภูมิได้อะในทางกลับกันเขาต้องรู้สึกอัปยศอดสู ถ้าเกิดเขารู้ว่าของที่เขาได้มามันไม่มีค่า และเป็นขยะที่เขาทิ้งมาอีกทีอะ
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
นี่ ถ้าให้ฉันเดานะ ตอนนี้นะนอกจากเขาจะไม่คุยกับเธอแล้วอ่ะเขายังจะพยายามเลี่ยงเธออีกต่างหากเพราะกลัวโดนหัวเราะเยาะดิ นี่ได้โดนหาว่าตั้งร้านเองไม่เป็นต้องไปเซ้งแผงเขาต่อ
คิดอะไรได้ไร้สาระมาก นี่ สมมุตินะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงสมมติว่าตาภูมิทิ้งฉันไปจริงๆยังไงฉันก็เป็นฉันอยู่คนเดิมมันแหละ
ก็นั่นมันเธอคิด คุณสะทนเขามีความคิดของเขาเหมือนกันนั่นแหละ
ตอนนี้ยายพิงค์ก็ยิ้มหน้าบานไปเลยสิ มีความสุขไป ไม่ได้อะ ฉันยอมไม่ได้อะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ว่าไปอย่าง นี่มันมั่วกันเห็นเห็นน่ะ ฉันว่านะเดี๋ยวฉันจะไปตามหาคุณดนัยเพราะเขาเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็มาเล่าความจริงให้ฟัง นี่กองทัพเธอรู้ไหมว่าตอนนี้เขาลือไปถึงไหนเขาบอกว่าฉันคุกเข่ากอดเข่าร้องไห้คร่ำครวญกับตาภูมิอ่ะ
มันสายไปแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คุณดนัยอ่ะเขาแค่ต้นเพลิง ตอนนี้ไฟมันไหม้ไปทั้งบ้านแล้ว เมื่อกี้ตอนก่อนจะออกมายังได้ยินตีคุยกับเพื่อนอยู่เลย เพราะว่าเธอนะถึงขั้นวิ่งเข้าไปในห้องครัวนะหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากต่อหน้าตาภูมิเลย ดีนะที่แม่เธอเข้าไปห้ามไว้ทัน
ตาย ตาย โอ้ยไอ้พวกลูกไอ้ช่างสร้างเรื่อง แล้วเธอบอกความจริงเข้าไปป่ะ
เปล่า
ก็ดีเนี่ย
มันจะไปมีประโยชน์อะไรเรา ถ้าคนมันจะลืมมันก็ลือกันได้เรื่อยๆนั่นแหละ
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงล่ะ
ก็ลองไฟมันลามไปทั่วบ้านอย่างนี้แล้วนะ ก็มีอยู่ทางเดียวแหละ
ทำยังไง
ก็ต้องไปตามพนักงานดับเพลิงมานะสิครับ
คนที่เราไม่รักทำอย่างไรก็ไม่รัก